จินนี่ จินนี่ มาเร็ว จินนี่มา ใช่หรอใช่แม่แกเหรอน่ะ ติด ติดมา ติดมามามาเร็วมา มามา มา มาเร็ว โอ้ยไม่อีกโอ้ยดูมันเอาส้นมืออีกมามามาเอาไม่ให้จับเหรอ มา มา เร็ว
ไม่กลับด้วย
มันใช่เหรอติด ใช่เหรอจะไปกับน้องเขาเหรอ ใช่ไหม
ต้องกลับด้วยกันแล้วแหละ
โอ้โห เกินปุยมุย จินนี่ จินนี่ มาเร็ว จินนี่มา ใช่เหรอใช่แม่แกเหรอน่ะ ติด ติดมา ติดมามามาเร็วมา มามา มา มาเร็ว โอ้ยไม่อีกโอ้ยดูมันเอาส้นมืออีกมามามาเอาไม่ให้จับเหรอ มา มา เร็ว
ไม่กลับด้วย
มันใช่เหรอติด ใช่เหรอจะไปกับน้องเขาเหรอ ใช่ไหม
ต้องกลับด้วยกันแล้วแหละ
โอ้โห เกินปุยมุย